ตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบหก ลอบโจมตี ทั้งห้าคนนั้นอยู่ตรงนั้น อสูรเพลิงกล่าวถาม ทว่าน้ำเสียงนี้เป็นสตรี ผู้ควบคุมชื่อซูหนิงฮัน เป็นศิษย์จากสถาบันจันทราลึกล้ำ ใช่ เหยาซือเย่พยักหน้า คงคิดว่าหลอกพวกเราได้ น่าจะไม่ทราบว่ากลับกลายเป็นเหยื่อเรียบร้อยแล้ว มนุษย์หมาป่าเผยเสียงดังออกมาเล็กน้อย พร้อมแสยะยิ้ม ภายในพุ่มหญ้าคนทั้งห้ากำลังรอคอย เมื่อนานไปตอนนี้จึงพบว่าผิดท่า เพราะผ่านไปนานเกินไปแล้ว แต่ยังไม่มีร่องรอยอีกฝ่ายปรากฏบนแผนที่ ราวกับหายวับไปกับอากาศ ไม่น่าจะดีแล้ว ทูตธรรมชาติขมวดคิ้ว หรือพวกนั้นรู้เข้าแล้ว เพียงกล่าวได้ไม่ทันจบคำ ปูลิเกอร์พลันได้เห็นแสงประกายวิบวับปรากฏในม่านหมอกใกล้เคียง มันคือความผันแปรทางพลังที่ควบแน่นขึ้นกลางอากาศทำให้ทัศนะการมองเห็นบิดเบี้ยว ไม่เพียงเท่านั้นบนฟากฟ้ายังปรากฏดวงดาวสุกสว่าง ทว่าภายใต้ความงดงามของดวงดาวนั้นมาพร้อมออร่าที่ชวนสะพรึง พวกเขาไม่อาจเคลื่อนไหว เพราะตอนนี้ดวงดาวเหล่านั้นตรึงการเคลื่อนไหวของพวกเขาเอาไว้แล้วช่วงระยะเวลาการจองจำไม่ใช่นาน มันคงอยู่ได้เพียงราวหนึ่งวินาที กระนั้นช่วงเวลาเล็กน้อยเท่านั้นมันมากพอที่จะทำให้เปิดฉากการโจมตีได้ เสียงระเบิดปะทุดังออกสนั่นกึกก้อง แสงสว่างเจิดจ้าปรากฏวิบวับ ประหนึ่งดวงอาทิตย์เฉิดฉายไปทั่วทั้งแผนที่คณะคนทั้งห้าของฝ่ายปูริเกอร์หวาดกลัว และตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ตกตายกันหมดสิ้น ทางด้านเหยาซือเย่กำลังเรียกใช้งานทักษะ พบเห็นแถบสีแดงปรากฏด้านบน คณะของเหยาซือเย่จึงเผยยิ้มประหนึ่งผู้ชนะ เกมดำเนินมาก็นานแล้ว คิดจะฟื้นคืนชีพอีกครั้งก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างมาก ด้วยหุ่นเชิดสงครามต้านรับการโจมตีทั้งฝั่งหอคอยเวทมนต์ เหยาซือเย่และผู้อื่นจึงสามารถจัดการแถบพลังชีวิตที่คริสตัลฐานบัญชาการ จนเหือดแห้งได้ก่อนผู้ลิเกอร์และคณะจะฟื้นคืนชีพ ตัวอักษรชนะปรากฏตรงหน้าพร้อมเสียงตะโกนโห่ร้องยินดีคนทั้งห้า ทางด้านผู้แพ้พวกเขาคล้ายยังไม่คิดยอมเท่านี้ พวกเจ้ารอบโจมตี เด็กหนุ่มคนหนึ่งสบถออก ลอบโจมตีไม่ใช่พวกเจ้าหรอกหรือที่ลอบโจมตีพวกเราก่อน สู้หนิงฮันเผยเสียงเย็นเยือกตอบรับ อีกฝ่ายลังเลจนกลับกลายเป็นว่าพูดต่อไม่ได้ ผู้ดิเกอร์กระแอมไอ เขาทราบว่าครั้งนี้ตนเองต้องกอบกู้สถานการณ์ กว่าจะปิดร้านยังมีเวลาต่ออีกหน่อยเป็นไร ได้ ก็ได้ ก็มาสิ กลุ่มคนตอบรับการแบ่งทีมเป็นเหมือนดั่งครั้งก่อนหน้า ทว่าเลือกบทบาทเปลี่ยนไป แต่ละคนต่างคิดอยากทดลองเล่นบทบาทอื่นกันดูบ้าง เถ้าแก่ เมื่อไหร่พวกเราจะได้เล่นกอรี่กัน กู้หยุนซีพบเห็นลั่วฉวนมายืนด้านข้างจึงกล่าวถาม บรรดาลูกค้าที่เหลือค่อยได้ตระหนักว่าลั่วฉวนลุกขึ้นมาแล้ว ตอนนี้จึงเผยสีหน้าประหลาดใจกันทั่วหน้า ภาพที่ลั่วฉวนนอนเอกเขนกตลอดทั้งวันมันประทับในใจแน่นกล่าวได้ว่าฝังลึก อีกสักพัก ลั่วฉวนกล่าวตอบ การทดสอบครั้งล่าสุดลั่วฉวนเข้าร่วมด้วยตนเอง แต่ครั้งนี้ลั่วฉวนไม่เข้าร่วม เขาคิดอยากเป็นฝ่ายรับชมมากกว่า และเขาจึงได้พบปัญหาในอีกด้านหนึ่ง การตั้งค่าให้แผนที่ไม่ถูกทำลายค่อนข้างไม่สมเหตุสมผล คิดอย่างไรก็แปลก บางทีอาจต้องปรับเปลี่ยนการตั้งค่าตรงนี้ใหม่ เขาครุ่นคิดเช่นนี้อยู่ภายในใจ หือ งั้นหรือ กู้หยุนซีถอนหายใจพร้อมสีหน้าห่อเหี่ยว ในเมื่อรั่วฉวนยังกล่าวเช่นนี้ นางและผู้อื่นก็ทำได้เพียงแค่รอคอย ลูกค้าที่เหลือตอนนี้ต่างก็เผยความผิดหวังกันออกมาคนแล้วคนเล่า ตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด อาหาร เหย่าซือเย่และคณะยังคงเล่นกอรี่ อีกทางหนึ่งกลุ่มลูกค้าก็ยังรับชม และก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เริ่มกลับไปจัดการเรื่องราวของตนเองต่อ แม้ว่ารับชมผู้อื่นก็สนุกดี แต่มันจะคันไม้คันมือหากไม่ได้เล่นเองบ้าง จากที่ได้ฟังมากอรี่จำเป็นต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะให้เล่นได้ ดังนั้นตอนนี้เพลิดเพลินกับหอคอยแห่งการทดสอบไปก่อนจึงจะดีกว่า ช่วงบ่ายผ่านพ้นอย่างรวดเร็ว และเวลาก็มักจะผ่านไปเร็วเช่นนี้เสมอ เมื่อทางฝั่งเหยาซือเย่สิบคนเล่นเกมจบแล้วจึงถอดหมวกกันออกมา และจึงได้ทราบกันตอนนี้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่กลับไปกันแล้ว ขณะคิดบอกลาลั่วฉวนกลับรั้งพวกเขาเอาไว้ เออ เถ้าแก่มีอะไรหรือ ปูริเกอร์กล่าวถาม ลั่วฉวนจึงถามต่อ คิดว่ากอรี่มีส่วนไหนที่สามารถดีกว่าที่เป็นอยู่หรือไม่ หลายคนตอนแรกงงงันเผยสีหน้ากันออกมาคล้ายกับว่าพวกเขาลืมเลือนที่ว่าได้เล่นกอรี่เพราะเป็นการทดสอบไปกันหมดแล้ว ถัดจากนั้นหลายคนจึงเริ่มนึกย้อนถึงปัญหาที่พบเจอระหว่างการเล่นเกม กล่าวได้ว่ามีหลายปัญหา อย่างเช่นพลังของร็อกมาร์กตันแข็งแกร่งเกินไป ความสามารถของตัวละครบางตัวอย่างโกงเกินไป พื้นที่ภายนอกแผนที่ไม่มีอะไร ยามมองแล้วเกิดความรู้สึกว่าว่างเปล่า รวมถึงสัตว์ป่าก็ออกจะไม่น่ารับชม แน่นอนว่าบางเรื่องก็แปลกจนเกินจะเป็นการติชม หลังจดข้อคิดเห็นของกลุ่มลูกค้าเรียบร้อย คนทั้งเก้าจึงกล่าวลาลั่วฉวนและเหยาซือหยานกลับออกจากร้านไป เหยาซือเย่ไม่กลับ ทว่าเลือกอยู่ต่อ หลังทานมื้อเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงเป็นเวลาที่ลั่วฉวนจะเล่นเกม เขาเลือกเล่นหอคอยแห่งการทดสอบ ด้วยรับชมสามไอคอนตรงหน้า ลั่วฉวนครุ่นคิด โหมดอารีนานั้นคงไม่เล่น โหมดท้าทายก็มีแต่การต่อสู้กับเข่นฆ่า ตอนนี้เขาค่อนข้างเบื่อแล้ว ดังนั้นจึงเหลือเพียงแค่โหมดทั่วไป เลือกหมวดทั่วไปเรียบร้อยลั่วฉวนจึงพบทะเลสาบอันคุ้นเคย ไม่นานมานี้สถานที่ไกลห่างออรัน เช่นที่นี่นั้นไม่เคยมีใครมาเยือน แต่แล้วช่วงนี้เองที่มีคนหนุ่มสาวในชุดดำปรากฏ ถัดจากนั้นพวกเขาจึงกลมกลืนกับกลุ่มคนสัญจร ได้ยินมาว่านักเวทกับอัศวินในเมืองเพิ่มขึ้นมากด้วยนะ นั่นสิ ได้ยินมาว่าพวกนั้นออกล่าผู้ติดเชื้อใกล้เคียง สัตว์ป่ายังแทบจะถางจนเหี้ยน เมื่อไหร่ข้าจะควบคุมพลังเวทเหมือนพวกนั้นได้กันนะ หยุดฝันเฟื่องก่อน เจ้าเมืองคล้ายเตรียมทำอะไรสักอย่าง คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือไม่ ยากจะทราบ นั่นไม่ใช่อะไรที่พวกเราจะคาดเดา ก็จริง เสียงบทสนทนาเหล่านั้นดังเข้าสวดประสาทรับฟังของลั่วฉวน จากตรงนี้เขาจึงได้ทราบสองข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกัน หนึ่งนั้นคือผู้เล่นที่ปรากฏในโลกนี้ไม่ใช่ดึงความสนใจของกองกำลังในพื้นที่ กล่าวได้ว่าไม่ได้ก่อให้เกิดคลื่นลมอะไร จากจุดนี้กล่าวได้ว่าระบบทำงานได้แนบเนียน อย่างที่สองคือความเคลื่อนไหวของเจ้าเมือง แต่ลั่วฉวนก็ยังไม่คิดข้องเกี่ยว สาเหตุนั้นเรียบง่าย เขาคล้านจะสนใจ ยามค่ำคืนในออรันค่อนข้างด้อยกว่า หากเทียบเปรียบกับนครจิ้วเหยา กระนั้นกลิ่นอาหารหลากหลายตามร้านข้างทางก็ดึงดูดความสนใจของลั่วฉวนได้ หลังเพลิดเพลินกับมื้ออาหารในเกม ลั่วฉวนจึงเลือกกลับออกมา หลังอาบน้ำชำระกาย เขาจึงกลับห้องตนเอง ขณะนอนลงบนเตียง เขานำเอาโทรศัพท์วิเศษออกมา แม้ว่าเวลาจะผ่านไปไม่นาน แต่ความร้อนแรงของกอรี่ก็ไม่คล้ายลดทอนลงทั้งในกลุ่มแชทและกระดานสนทนา กลุ่มลูกค้าต่างพูดถึงกันเรื่องนี้ รับชมอยู่พักหนึ่ง ลั่วฉวนก็นึกออกว่ายังไม่ได้รับรางวัลการดำเนินกิจกรรมถ่ายทอดสด เมื่อกดรับแล้ว ข้อความอันคุ้นเคยจึงปรากฏตรงหน้าเขา ดำเนินการขยายร้านระยะเวลาคาดการเสร็จสิ้น หก ชั่วโมง จัดการเรื่องราวเรียบร้อยแล้ว ลั่วฉวนจึงเข้านอนตามปกติ ตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบแปด ขยายร้านเสร็จสมบูรณ์ วันถัดมา วันนี้ฟ้าโปร่งไร้เมฆและมีสายลมเย็นพัดโชยผ่าน ช่วงเช้าตรู่แสงตกกระทบเข้าสู่ด้านในห้อง ลั่วฉวนจึงตื่นขึ้นเพราะแสงที่แยงตา หาวอยู่พักหนึ่ง เขาค่อยลุกขึ้นไปแต่งตัว หลังล้างหน้าเล็กน้อย ลั่วฉวนจึงค่อยลงมาชั้นล่าง แม้ว่าเตรียมใจไว้ก่อนแล้ว แต่ยามได้เห็นร้านตอนนี้ก็ทำเขาต้องประหลาดใจระดับหนึ่ง เทียบเปรียบกับเมื่อวาน พื้นที่ภายในร้านขยายขึ้นหลายเท่า หากมองจากภายนอกคงยากจะจินตนาการถึงได้ว่าภายในร้านจะยิ่งใหญ่กว่าภายนอกขนาดไม่อาจเปรียบเทียบ กระทั่งว่าเป็นค่ายอาคมพื้นที่ของทวีปเทียนหลันก็ยังไม่อาจสำเร็จผลเช่นนี้ได้ หลังประหลาดใจอยู่ครู่ ลั่วฉวนจึงหันมองทางฝั่งซ้ายของร้านที่มีเครื่องเล่นเกมเสมือนจริงตั้งเรียบร้อยจำนวนเพิ่มขึ้นมากทั้งดูกว้างขวางโออา มีกี่ที่นั่งกัน ลั่วฉวนถามขึ้น สามร้อยที่นั่ง ระบบตอบกลับมา ลั่วฉวนพยักหน้ารับด้วยความพึงพอใจ ด้วยนั่งลงที่เก้าอี้เอนยาว เขานำเอาโทรศัพท์วิเศษออกมาดูว่ามีเรื่องราวอะไรใหม่เกิดขึ้นบ้างหรือไม่ ทำไมตอนนี้ร้านต้นตำรับยิ่งดูยิ่งเหมือนร้านอินเทอร์เน็ตเล่นเกม ลั่วฉวนหันมองรอบก่อนจะยืนยันความคิดว่าไม่ผิดพลาด ขายเครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยว มีเครื่องเล่นเกมมากมาย เรียงราย รวมถึงมีโทรศัพท์วิเศษ จากนั้นเขาจึงมองไปที่โต๊ะรับเงิน พบว่ามันเหมือนร้านเกมจนเกินไปแล้ว ระบบ คิดหรือไม่ว่าแนวทางพัฒนาร้านต้นตำรับนี้ออกจะไปทางไหนสักอย่างจนเกินไปแล้ว ลั่วฉวนเผยความเห็นต่อระบบ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเถ้าแก่ ระบบตอบกลับมา ลั่วฉวนเผยสีหน้างงงันตอบ ไฉนกลายเป็นเพราะเขา เขาเลือกทิศทางการฝึกฝนและความบันเทิง แม้ว่าความบันเทิงเป็นไปทางนี้ แต่มันก็ต้องมีทางอื่นให้เลือกเดิน ระบบสุ่มโชคนั้นจะเป็นไปตามเจตนาของเถ้าแก่ เสียงระบบอธิบายตอบกลับมา ลั่วฉวนค่อยฉุกใจคิดเรื่องสไปซ์ก่อนหน้านี้ เขาจึงเลือกจบบทสนทนา ถัดจากนั้นจึงเปิดโทรศัพท์วิเศษอีกครั้ง เข้ากลุ่มแชท ในช่วงเช้าตรู่ก็มีหลายคนตื่นมาส่งข้อความกันไม่น้อยแล้ว ลั่วฉวนพิจารณาสำรวจดู พบว่าแม้เป็นช่วงกลางดึกก็ยังมีหลายคนใช้งาน คล้ายว่าคนเสพติดโซเชียลที่ไหนก็มี เขาคิดเช่นนี้อยู่ในใจ สำหรับผู้ฝึกตนทั่วไป ไม่นอนสักหลายวันไม่ใช่ปัญหาอะไร เพียงแต่อาจจะอ่อนล้าทางจิตกันบ้าง แน่นอนว่าหากแข็งแกร่งถึงระดับหนึ่ง เช่นนั้นย่อมไม่สนกฎธรรมชาติ ส่วนนี้ยังได้ ยกตัวอย่างจักรพรรดิปีศาจที่เก็บตัวมาเกือบหนึ่งร้อยปี ณ ภูมิภาคตะวันตก ข่าวคราวของภูเขาจักรวาลแพร่กระจายออก ไม่ว่าจะเป็นกองกำลังน้อยใหญ่ ผู้ฝึกตนทั่วไป คนธรรมดาตราบเท่าที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตด้อยสติปัญญา ล้วนทราบเรื่องราว จักรพรรดิปีศาจและอู่เทียนร่วมมือกันบุกโจมตีภูเขาจักรวาล พุทธองค์นำทัพสามมหาโพธิสัตว์เข้าเผชิญหน้า ระหว่างการศึกโลกหล้าถึงกับแปรเปลี่ยน ดวงตะวันและดวงจันทราบิดเบี้ยว รัศมีรอบภูเขาจักรวาลนับร้อยลี้กลับกลายเป็นพื้นที่ไร้ซึ่งชีวิต ข่าวคราวเหล่านี้ถือว่าสร้างแรงกระทบทางใจแก่ผู้คนทั้งหลาย เมื่อมีคนปริศนาคนหนึ่งปรากฏตัวตั้งแต่ต้นจนจบไม่ได้ลงมือใด แต่ทำให้พุทธองค์ต้องกล่าวคำออกหลายถ้อยคำ ตอนนี้ผู้ฝึกตนนับไม่ถ้วนต่างเผยความนับถือ พร้อมกันนี้พวกเขายังสงสัยต่อตัวตนยอดฝีมือลึกลับ ข่าวคราวเดียวที่ทราบถึงชายลึกลับผู้นั้นคือคำเรียกว่าเถ้าแก่ นั่นน่าจะหมายถึงเป็นเจ้าของร้านสักแห่ง ความวุ่นวายรอบภูเขาจักรวาลคล้ายประสบหายนะภัยทางธรรมชาติ แม้ผ่านไปนานก็ยังยากจะฟื้นฟู สาวกแห่งพุทธองค์และผู้คนทั้งหลายต่างร่วมมือกันฟื้นฟูสภาพ พิจารณาจากสีหน้าของผู้คนค่อนข้างเห็นชัดว่าพวกเขาถูกบังคับให้มาทำหน้าที่แบกรับ ตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ภูเขาจักรวาล ในสภาพภูมิประเทศที่แปรเปลี่ยนไป ต้องกล่าวว่าผู้ฝึกตนค่อนข้างมีเปรียบการเข้าถึงกว่า ทว่าเพียงหนึ่งวัน ดินแดนนี้ประหนึ่งเป็นดินแดนแห่งความตาย และสมีนับร้อยลี้รอบภูเขาจักรวาล เกินกว่า เกินกว่าจะมีชีวิตใดรอดพ้น แม้กระนั้นก็ยังมีร่องรอยชวนต้องตาที่ยากกลบเกลื่อน เช่นลำธารซึ่งจักรพรรดิปีศาจโจมตีจนเกิดเป็นสภาพพื้นที่อันน่าทึ่ง หากเป็นในโลกปัจจุบันเกรงว่าเหล่านักธรณีวิทยาจะตั้งคำถามว่ามันเกิดได้ยังไง โถงหลักของภูเขาจักรวาล ไม่เหมือนดั่งครั้งพุทธองค์หารือกับเหล่าสาวกแห่งพุทธเมื่อกาลก่อน กลุ่มคนที่นั่งหารือต่อกันอยู่บนเวทีสูงนั้นแต่งกายเหมือนดังอู่เทียนในชุดสีดำ หลังเหตุการณ์เมื่อวาน อู่เทียนได้รับส่งมอบตราของภูเขาจักรวาล และหลายคนก็ได้ทราบตอนช่วงเช้าวันนี้พุทธองค์หายตัวไปแล้ว สำหรับคนเคร่งครัดเช่นพุทธองค์ อู่เทียนยังต้องประหลาดใจที่อีกฝ่ายหายไปโดยที่ไม่บอกกล่าว ในความเห็นของอู่เทียน พุทธองค์ตลอดมานั้นตั้งใจจะทำให้ภูเขาจักรวาลยิ่งใหญ่ แม้บางครั้งวิธีการไม่ถูกไม่ควรไปบ้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ไม่อาจทำให้ความเป็นพุทธองค์ของเขาลดลง อู่เทียนเพียงประหลาดใจถึงความเปลี่ยนแปลงของพุทธองค์ และไม่ช้าเขาก็ได้สติกลับคืน บางทีนิสัยของเขาก็อาจจะเป็นเช่นนี้ หรือไม่ก็เร่งรีบคิดไปเยือนร้านต้นตำรับ ที่โถงหลักของภูเขาจักรวาล กลุ่มสาวกแห่งพุทธกำลังหารือต่อกันถึงเรื่องร้านต้นตำรับ พวกเขาสนใจสินค้าหลากหลายที่มีขาย โดยเฉพาะยามได้เห็นลั่วฉวนปรากฏตัวเมื่อวาน พวกเขายิ่งคาดหวังมากขึ้นไปอีก สามมหาโพธิสัตว์ไม่ได้อยู่ที่นี่ และก็มีน้อยคนที่ทราบว่าพวกเขาไปที่ใด บางทีหลังผ่านไปพักหนึ่งคงจะมีข่าวคราวว่ามีกองกำลังของภูมิภาคตะวันตกเลือนหายไปอย่างไม่ทราบต้นสายปลายเหตุ กลิ่นอันดึงดูดปรากฏในอากาศร้าน เหยาซือหยานและเหยาซือเย่เดินลงมาจากชั้นที่สอง หลังตระหนักพบเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงภายในร้าน ทั้งสองอุทานออกเสียงเบาแทบจะพร้อมกัน เฮ้อ ในร้านกว้างขึ้นกว่าเดิมเสียอีก เหยาซือเย่วางถาดอาหารไว้บนโต๊ะก่อนจะเร่งรีบสำรวจภายในร้านพร้อมอุทาน ขยายร้านอีกครั้งแล้ว เหยาซือหยานอดไม่ได้ที่จะกล่าวออก ลั่วฉวนพยักหน้ารับ จำนวนลูกค้าตอนนี้ค่อนข้างมาก หนึ่งร้อยที่นั่งไม่พอแล้ว เหยาซือหยานพยักหน้ารับเห็นพ้อง บริเวณที่ตั้งเครื่องเล่นเกมเสมือนจริงค่อนข้างขาดแคลนจริง ตอนนี้เพิ่มจำนวนเครื่องเล่นเกมมากมาย ปัญหาย่อมคลี่คลาย สามร้อยที่นั่ง เหยาซือหยานอุทานออก นางเผยอาการตื่นเต้นไม่คิดปิดบังก่อนจะหันไปสอบถาม เถ้าแก่ขยายร้านเสร็จภายในช่วงข้ามคืนเลยหรือ เหตุใดไม่รู้สึกเลยว่ามีอะไรเคลื่อนไหว ในความเห็นของนางร้านต้นตำรับเปลี่ยนแปลงมากมายขณะนี้ มันย่อมต้องมีอะไรให้รับรู้ถึงการกระทำบ้าง แม้กล่าวว่านอนหลับแต่มันก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลย แม้แต่เสียงรบกวนเล็กน้อย อำนาจการรับรู้ถึงสิ่งแวดล้อมของสัตว์อสูรราชวงศ์กล่าวได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของทวีปเทียนหลันก็ไม่ผิด กระนั้นนางไม่พบเห็นใดแม้แต่น้อย นี่เป็นการเผยถึงอะไร ขยายร้านช่วงคืนที่ผ่านมา ลั่วฉวนกล่าวตอบทั้งหมดเป็นฝีมือระบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ถูกแล้ว ขยายร้านจำเป็นต้องอึกกระทึกด้วยหรือ เหยาซือหยานชะงักไปก่อนจะหัวเราะตอบ นี่จึงสมกับเป็นคำตอบของเถ้าแก่ ถัดจากนั้นทั้งสามจึงร่วมกันทานมื้อเช้า มื้อเช้าวันนี้เรียบง่าย หรือจะกล่าวได้ว่าวิเศษเกินไปจนคุ้นชินเป็นความเรียบง่าย ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ คนแรก เหยาซือเย่กินไปพลางจิ้มนิ้วกับโทรศัพท์พิเศษ นางเผยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ทำอะไรอยู่กัน พบเห็นเช่นนี้ เหยาซือหยานจึงถามด้วยความสงสัย ส่งข้อความในกลุ่มแชท เหยาซือเย่ตอบกลับโดยสายตายังจ้องแต่โทรศัพท์พิเศษ เหยาซือหยานเอนกายเข้าไปใกล้รับชมด้วยความสงสัย ทันใดนี้เองที่ข้อความในกลุ่มแชทปรากฏในหน้าจอ เหยาซือเย่ ฟังทางนี้ร้านต้นตำรับขยายร้านแล้ว ปูริเกอร์ ว่าอะไรนะ ขยายอีกแล้วเหรอ จำได้ว่าครั้งล่าสุดเพิ่งขยายไปเมื่อไม่นานมานี้เอง กู้หยุนซี จะเอามาเทียบวัดได้ยังไง ก่อนหน้านี้มีลูกค้าไม่กี่คน ตอนนี้เพิ่มเกินกว่าสองเท่าเข้าไปแล้ว เจี้ยงเหวินฉาง ที่ซีเอ๋อกล่าวนั้นถูกต้องแล้ว จี้เทียนเหวินเห็นด้วย ซูหนิงหัน เห็นด้วย เหยาซือเย่ เห็นด้วย เหยาฮุยเฉิน เห็นด้วย ลั่วฉวน หยุดพูดซ้ำๆกันได้แล้ว ทั้งเหยาซือเย่และเหยาซือหยานตอนนี้กำลังรับชมโทรศัพท์พิเศษ ทางด้านลั่วฉวนก็เช่นกัน เมื่อเปิดกลุ่มแชทสิ่งแรกที่เขาได้เห็นคือข้อความเดียวกัน ซ้ำๆ ปูริเกอร์ ไอ้ยา เถ้าแก่ปรากฏตัว หญิงอุจิ เออ เออ เพราะลั่วฉวนปรากฏตัวข้อความในกลุ่มแชทจึงเปลี่ยนหัวข้อในทันใด ลั่วฉวนไม่ทราบเรื่องเพราะเขาพิมพ์เสร็จก็วางโทรศัพท์ไปแล้ว หยุดเล่นโทรศัพท์วิเศษระหว่างกินข้าว ลั่วฉวนบอกกล่าวต่อเหยาซือเย่ เออทราบแล้วทราบแล้ว แม้ในกลุ่มแชทยังคึกคัก แต่พอได้ยินคำของลั่วฉวน เหยาซือเย่จึงต้องวางโทรศัพท์พิเศษพร้อมเริ่มทานมื้อเช้าตรงหน้า ขณะเหยาซือเย่กับเหยาซือหยานสนทนากันไป มื้อเช้าก็หมดลงแล้ว ขณะนี้ยืดเส้นยืดสายกล้ามเนื้อเล็กน้อยลั่วฉวนหันมองออกไปนอกร้าน ช่วงยังเช้าเช่นนี้ แต่แสงตะวันกลับร้อนแรงแล้ว อุณหภูมิด้านนอกก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน ฤดูร้อนไม่ว่าโลกไหนก็เป็นเช่นนี้ ขณะมองไปลั่วฉวนพลันต้องละทิ้งความคิดนอนอาบแดดตรงหน้าร้าน แสงตะวันประหนึ่งทำร้ายร่างกายเช่นนี้ อยู่ในสถานที่ซึ่งมีทั้งบังแดดย่อมปลอดภัยต่อชีวิตมากกว่า สภาพแวดล้อมภายในร้านก็สุขสบายดี มีก็แค่ไม่ได้รับกลิ่นอายธรรมชาติ ซึ่งขาดหายไป ลั่วฉวนได้แต่ถอนหายใจอยู่ภายใน หลังจากนั้นเขาจึงลุกขึ้นไปกดไอศกรีม รสชาตินี้เป็นระบบแนะนำให้ ลั่วฉวนทดลองพบว่าค่อนข้างดีใช้ได้ เป็นรสชาติผสมผสานระหว่างองุ่นและเลมอน ถือว่าเป็นการจับคู่เรียกความสดชื่นได้ดี
เถ้าแก่ เถ้าแก่ ข้ามาแล้ว
เสียงเจ้อแจ้วปรากฏในร้านพร้อมเสียงฝีเท้าหลายคนดังในร้าน เจ้าของเสียงมีสภาพดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ราวกับเพิ่งอดหลับอดนอนมาทั้งคืน สีหน้าลั่วฉวนยังคงเรียบเฉยขณะจิบโคลาไปพลาง ผู้มาเยือนร้านคนแรกเป็นประจำมักจะเป็นนายน้อยแห่งคฤหาสน์ขุนนางต้าอย่างปูริเกอร์ เป็นอะไรไป ลั่วฉวนกล่าวถามขณะมองสภาพอีกฝ่าย ปูริเกอร์เผยสีหน้าทรุดโทรม ฉับพลันนี้เขาค่อยนึกอะไรขึ้นมาได้ก่อนจะถอนหายใจลากยาว <sighs> เรียกว่ากรรมตามสนองกระมัง ปูริเกอร์ถอนหายใจ หือ เริ่มเข้าหาทางพุทธแล้วงั้นหรือ ได้ยินเช่นนี้เหยาซือเย่จึงเผยความสนใจเข้ามาสอบถาม ปูริเกอร์เงียบงันไม่ตอบ